เอ่อก่อนอื่นกับผมและชาวคณะกับก็จะขอน้อมกราบ เพื่อนมัสการทำความเคารพ ไปถึงคุณพระศรีรัตนตรัยอันได้แก่คุณ ของพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์ ท่านเจ้าวาด ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน พระเดชพระคุณท่านพระครูสุทธิธรรม และก็ทำความเคารพ ไปถึงคณะกรรมการ ทุกๆฝ่ายกับ ท่านนายกอบต ท่านรองคณะสอบตท่านกำนันท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ช่วย พี่น้องท่านผู้มีเกียรติ ที่เคารพทุกๆท่านคณะกรรมการวัดทุกๆคน ครับคืนนี้ก็ถือว่า เป็นคืนที่สอง ในงานพิธี ยกจอฟ้าตอดผ้าป่าฟังลูกนิมิต วัดวารีวงศ์หรือวัดวังวนของเรา หมู่ที่หนึ่งตำบล วังวน นะครับโบสถ์ที่พี่น้องได้มองเห็นได้ทำ พิธีวาง ศิลาฤกษ์กันมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันที่สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหก วางศิลาฤกษ์โบสถ์ที่พี่น้องมองเห็นกันอยู่นี้ เดี๋ยวเข้ามาเสร็จสิ้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สี่ปีที่คณะกรรมการ ท่านได้ ต่อสู้สร้าง อุโบสถหลังนี้จนสำเร็จ กันในราคาประมาณ สิบหกล้านห้าแสนบาทกับพี่น้อง สิบหกล้านห้าแสนบาทไม่ใช่น้อยๆอันนี้ก็เป็น ที่น่าปลื้มใจและพี่น้องก็ได้มารวมบุญรวมกุศล มาอนุโมทนาบุญกัน ผู้ดำเนินการ หรือผู้นำ ในการสร้างโบสถ์ ครั้งนี้นะครับ ก็คือ คุณวินัยปรารถนา คุณอปรารถนาและคุณตนิยา ปรารถนา หรือคุณตานะครับคุณตนิยาหรือคุณตา ปรารถนา คุณ จิรวัฒน์สกุลจองบุญสิริ คุณสำราญสกุลจองบุญสิริ นี่ก็ถือว่าเป็นผู้นำในการที่ได้ รวมกัน สร้างอุโบสถหลังนี้ขึ้นจนสำเร็จรวมด้วยพี่น้อง และคณะกรรมการทุกฝ่ายทุกท่าน ท่านประธานคณะกรรมการวัดวรีวงศ์นะครับคุณท่าวรชิวตัน และครูดอน อ่านี่ก็เป็นผู้ให้ข้อมูลขอบคุณมากนะครับได้ให้หนังสือ เอ่อสูจิบัตรไปหนึ่งเล่มด้วย เพื่อที่จะได้เป็นแบบอย่างต่อไป ครับพี่น้องครับ พี่น้องมารวมบุญรวมกุศลแล้วทางฝ่ายโรงครัวก็จัดอาหารการเลี้ยง อย่างสมบูรณ์สถานที่ทุกอย่างเป็นที่น่าปลาบปลื้มใจ พี่น้องมารวมบุญรวมกุศลกันในครั้งนี้ บริเวณที่ตรงนี้นะครับผมคุยกับท่าน ประธาน เมื่อก่อนนั้นเป็นซาเป็นบ่อใหญ่ถึงสองลูก ได้ใช้ดินต้ม ถึงสองพันรถเป็นอย่างน้อยนะครับโดย ไม่น้อยกว่าสองพันรถถ้าคิดเป็นเงินก็ประมาณสองล้านบาท แต่ก็ได้กันมาโดยวิธีที่ว่ารวมอนุโมทนาบุญกัน พี่น้องเดินไปพอข้าแม่ค่ายก็สะดวกสบาย ครับก็เป็นทางฝ่ายหน้าที่ของหมอซอบกับเมื่อตอน นี่ก็พิธีการทาง ศาสนาก็ได้จบสิ้นกันไปคืนนี้ กระผมจะนำสาระในด้านนิยายของหนังตะลุงให้พี่น้องได้ดูได้ชม จะนำสาระนิยายที่มีชื่อเรื่องว่า บุญบัญชาฝ่าบันดาล พี่น้องมาสร้างบุญสร้างกุศลบุญจะได้บัญชาฝ่าจะได้บันดาลให้ประสบโชคดีมีสุข กติดตามมาความไว้ใจในสาระของนิยาย บุญบัญชาฝ่าบันดาลนับแต่ช่วงเวลานี้เป็นต้นไป ครับสวัสดีครับ เจริญสุขสวัสดีพี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ลูกๆหลานๆทุกคน ครับที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกับ วัดวังวนหรือวัดวารีวงศ์ของเรา ในงานบุญพิธียกช่อฟ้าทอดผ้าป่าและฝังลูกนิมิต กระผมได้รับเกียรติจากคณะกรรมการ มาร่วมบุญร่วมกุศล รับภาระหน้าที่ในฝ่ายความบันเทิง นานๆสักทีในรอบปีไม่บ่อยครั้งกับที่พี่น้องจะได้ ชมศิลปินพื้นบ้านประเภทหนังตะลุง บุญบัญชา ฟ้าบันดาล นี่คือสาระของนิยายมอบหมายบริการติดตามหาความเข้าใจ ในเนื้อหาสาระความสุขความบันเทิง นับแต่เวลาบัดนี้ท่านผู้ชมที่เคารพ แล้วว่าโอโอ แล้วโอ โอ แล้วโออานาโอเอ แล้วรัก โอโยน แล้วกระผมนั่งตั้งสติวิริยามโนนึก จิตตรองตรึก ตั้งสติดำริหมาย ข้อเดชาบารมีพระพุทธธรรมทรงองค์สามประจำกายแล้วนั่งนบไหว้รัตนา องค์พระรัตนัง เมื่อลูกจุดธูปขึ้นสามดอกเป็นการบอกพระคุณสามนามพระพุทธ สิ่งสูงสุด มนุษย์เรามุ่งหวัง ขอเดชาบารมีพระ ได้เพิ่มสร้างทางพลัง ขอให้พี่น้องท่านผู้ฟัง ขอให้ผู้ชมนั้นจงเจริญ แล้วท่านผู้ชมนั้น จงเจริญ บุญบัญชา ฟ้าบันดาล นี่คือสาระนิยายที่กระผมมอบหมายบริการเพื่อความสุขความบันเทิง พี่น้องที่รักมิตรที่เคารพครับ จากหลักธรรมคำสอนขององค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า บุคคลใดใครทำดีก็ย่อมได้สิ่งที่ดีตอบสนอง จะประสบความสำเร็จในชีวิตตามคิดหมาย บุญย่อมจะบัญชา ฟ้าย่อมจะบันดาลให้ สำเร็จตามความประสงค์ จุดเริ่มต้นของสาระนิยายเรื่องนี้ กระผมริเริ่มณสถานที่ของพระมหานครแห่งนี้ ซึ่งมีนามว่านครเวสาลี องค์ราชายศสินพระแม่เจ้าปิ่นเทวี ทั้งสองพระองค์ได้ปกครองไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน ด้วยธรรมะณเวลานี้พระองค์ได้มีพระโอรส ฝาแฝดขึ้นมาสองพระองค์ เวลานี้พระโอรสทั้งสองก็ได้สำเร็จในด้านการศึกษาเรียนรู้ พระชนมายุล่วงวัยบรรลุนิติภาวะ วันนี้เป็นวันดีวันนั้นเป็นมงคล ทั้งสองพระองค์ได้มีรับสั่งให้พระโอรสฝาแฝดสองพี่น้องได้เข้ามาพบ จะด้วยพระประสงค์อันใด ครับพี่น้องครับจุดเริ่มต้นในสาระนิยายเราเริ่มกันตรงนี้ครับ พี่น้องติดตามหาความเข้าใจในเนื้อหาสาระ อันเป็นรายละเอียดของนิยายนับแต่เวลาบัดนี้ท่านผู้ชมที่เคารพ โอ้เราจะประเดิมเริ่มนิยาย ณ แล้วกระผมนำ เรามอบไม้หมู่มิตรยา